เอาละครับท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง PATTAMAONE นั่นเองเนาะก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวตัวละครนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับใครที่สนใจนะครับที่จะซื้อเสื้อผ้าพี่นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ใครที่นะครับก่อนที่ไปดูคลิปนี้เลยก็คืออย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับกด subscribe ให้ช่อง PATTAMAONE ด้วยนะครับใครที่กดแล้วนะครับก็ไปเราไปรับพร้อมรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง PATTAMAONE นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในแบบ All Star Tower Defense กันเช่นเคยนะครับโอเคคุณผู้ชมตอนนี้นะครับก็คือตัวละครมันอัปเดตมาใหม่ตัวละครหกดาวมานะครับแล้วก็ quest เราเพิ่มมายี่สิบกว่า B นะครับ แล้วก็ตัวละครเพิ่มมาก็คือจะเป็นยูกินะแต่ยูกิเหมือนรู้สึกว่ามันจะให้หาของนะครับแต่เดี๋ยวเราจะไปรีวิวก่อนว่าตอนนี้ยูกิเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในโหมด training กันเลยนะครับตอนนี้แนะนำว่าให้น้องๆนะควรสุ่มไว้ก่อนก็ดีนะครับสุ่มเก็บไว้นะแล้วก็มันจะมีเป็นการ์ดของมันนะครับทั้งหมดห้าการ์ดแล้วจะมีแขนขาหัวแล้วก็อะไรสักอย่างนี้แหละที่เยอะมากๆเลยคุณผู้ชมแล้วเราก็ต้องแล้วเราก็ต้องหามาเพื่อที่จะแบบเอามาน่าจะน่าจะเป็นอีเวนต์ใหม่นะครับแล้วก็เพื่อที่จะมา มันจะต้องเอามาอีโวหรืออะไรสักอย่างหรืออาจจะเอามาผสมแล้วเป็นออฟนะเป็นออฟไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรา ต้องรออีกสักพักเลยนะที่ถึงมันจะ spoil อะไรออกมาให้เสร็จนะครับแต่ตอนนี้มันแค่ spoil มาว่าให้หาการนะครับทั้งหมดสี่การนะครับแต่มันเหมือนมันจะ spoil ออกมาหมดครบแล้วนะใน Discord ของ All Star นะครับใครที่อยากรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างอ่าเกี่ยวกับยูกินะก็สามารถไปดูในที่ All Star ได้นะครับโอเคเดี๋ยวจะมารีวิวก่อนนะครับตัวนี้มันน่าจะยัง bug อยู่นะครับคุณผู้ชมนี่ ตัวละครมันยัง bug อยู่นะฮะ นี่มันยัง bug อยู่ครับดูดิเห็นปะเดี๋ยวพี่จะวางนะวางขั้นแรกก็ไม่ต้องอัพเลย เนี่ยเนี่ยเห็นปะ มันตัวละครมันยัง bug อยู่ครับแต่มันเป็นตัวละครหกดาวตัวใหม่แต่เดี๋ยวพี่จะสอนด้วยว่ามันจะไปหาไอ ไอการ์ดยังไงนะที่ที่รู้รู้มาคือพอรู้อยู่นะครับ พอรู้อยู่นิดนึงเนี่ยประมาณนี้เห็นปะส่วน skill อะไรมันยัง bug อยู่นะเออมันยัง bug อยู่อ่ะเดี๋ยวพี่ spoil ออกมา spawn spawn อะ spawn เนี่ย damage มันแค่นี้เองเนี่ยดูดิ แล้วดูแล้วดูมันตีนะผู้ชม แต่อันนี้คือยูกิหกดาวนะนี่ก็คือยูกิหกดาวนะครับ เนี่ยเนี่ย ต่อยอะไรไม่รู้เนี่ยตอนนี้มันต่อยแล้วมันต่อยปกติแล้ว ตัวละครมันเท่นะมันเหมือนมันยังไม่ให้เล่นอ่ะเออประมาณนั้น แต่เป็นตัวละครที่หลายๆคนน่าชอบนะผู้ชมตัวละครตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นตัวละครที่หลายๆคนชอบเอาโอเคงั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราตัดไปตรงที่หาการนะผู้ชมเดี๋ยวเราจะตัดไปที่หาการนะครับประมาณนี้แล้วกัน สำหรับยูกินะที่เราจะตัดไปตอนที่หาการแล้วกันนะครับครับคุณผู้ชมเนี่ยการ์ดมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่อันนี้คือรูปตัวอย่างนะครับการ์ดก็จะอยู่ตรงนี้นะมันจะแอบอยู่ตรงแถวๆซอกๆแถวๆมุมนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปหากันดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะโอเคนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองไปหากันดูนะครับโอเคเราไปรับชมกันเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปหาที่ story โลกแรกนะมันต้องหาที่โลกหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะมีการ์ดอยู่นะคุณผู้ชมโอเคเราจะเดินไปที่ story นะครับ อ่ะ มันจะอยู่ที่ด่าน Soul Eater นะครับคุณผู้ชมเป็นพีระมิดเนาะอ่า Soul Eater ด่านที่สิบเจ็ดนะครับเราเข้าไปเลยกันไป เข้ามาอยู่ที่ story เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปหาการ์ดเลยนะคุณผู้ชม เนี่ยก็เอ้าการ์ดมันก็จะต้องมีประมาณนี้นะครับ เราต้องให้หาแต่ละแผนที่นะครับ ก็คือแต่ละ story นะครับ อ่ามันจะมีการ์ดซ่อนอยู่ในนี้นะครับ ไม่รู้ว่าในนี้มันจะมีอีกไหมนะคุณผู้ชม ตอนแรกที่ที่มันเป็นรูปออกมาคือมันน้องมันหาเจอนะครับ เราจะหาอีกนะครับ ว่าการ์ดจะอยู่ตรงไหนอีกนะ ประมาณนี้มันจะอยู่ในแถวซอกพีระมิดหรือเปล่านี่พี่ไม่แน่ใจนะหรือว่าต้องไปหาตาม story นะครับ เราต้องไปหาดูนะครับคุณผู้ชม มันจะมีนะครับ เราไปหากันดูได้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้ยังไม่มีเนาะ เราต้องไปหาที่ story นะ มันจะมีหลายๆ story นะครับ เราลองไปหากันดูครับ มันจะซ่อนอยู่ในนั้นนะครับ ตอนนี้พีระมิดเป็นอะไรวะเนี่ย หรือว่าเราต้องเข้าเราเราต้องเข้าไปข้างในหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่ โอเค เนี่ยครับ ประมาณนี้แหละครับ เราต้องหาดูครับ มันจะมีครับแต่ละ story แต่แต่แต่ถ้ามีอะไรอีกเดี๋ยวพี่จะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ การมันก็จะเป็นรูปหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชม นี่ จะมีการ์ดซ่อนอยู่ครับ ประมาณนี้เลย อ่า มันจะมีการ์ดซ่อนอยู่แต่ละแบบนะครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับไว้เจอกัน น่าจะต้องไว้เจอกันคลิปหน้าเลยนะครับ ถ้ามีอะไรอ่าออกมาอีกเดี๋ยวพี่จะเอาออกมาให้ดูแล้วก็ทำคลิปออกมาให้ดู